ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็ วันนี้ได้สั่งเป็น จักรยานไฟฟ้าครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ มันอ่านว่ายังไงนี่ครับนี่ ลูเล่หรือลุลาครับ ผมขออ่านเป็นลุลาก็แล้วกันครับลุลา V8 ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,899 บาทครับ ถึงบ้านครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่ให้มาครับเป็นกระจกครับตัวนี้ครับ กระจกก็จะมีไฟเลี้ยวครับติดอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เป็น charger ครับที่ชาร์จแบตเตอรี่ ขนาด 48 โวลต์ครับ 2 แอมป์ ก็ตัวนี้เป็นถุงเครื่องมือครับ ก็มี ไอเสื้อกันฝนครับ ของ รถครับเป็นเสื้อคลุมกันฝนกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นหูกระจกครับซ้ายขวา ก็จะ ซื้อมาทดลองใช้งานดูครับ ตัวนี้เป็นชุดไอ้ตะกร้าหน้าครับ ก็ให้ของมาแบบ น่าจะสั่งมากันคนละที่ครับ ไอ้ตัวนี้เป็นที่ล็อกล้อหน้าครับเพราะว่าไอ้ตัวล้อหลังก็มีที่ล็อกอยู่แล้วครับ ตัวนี้จะเป็น บันไดถีบกับ เป็นสูบลมครับ ก็ในเบื้องต้นตอนแรกครับเราจะต้อง ใส่ไอ้ตัวชุด แฮนด์รถครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับจักรยานที่เราปั่นทั่วไปครับ ก็จะใส่แบบนี้ครับ ตัวนี้ผมจะใส่จระบีทาตัวน็อตไว้ก่อนครับ เผื่อว่าใช้งานไปนานๆครับบางทีอาจจะมีการถอดออกมาซ่อมครับ เดี๋ยวสนิมขึ้นครับเดี๋ยวก็ถอดยากยุ่งอีกครับตอนนั้นครับ แบบนี้เลยครับสำหรับจักรยานทั่วไปที่เราปั่นกันอยู่ครับก็จะล็อกคอกันแบบนี้ครับ ก็คือมันก็คือจักรยานนะครับ เพียงแต่ว่า ใช้ไฟครับ ตาม ตัวบทกฎหมายมันก็คือจักรยานครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอารายละเอียดเกี่ยวกับ กฎหมายที่ว่าด้วยกับจักรยานมาให้พวกเราได้ดูกันครับ เนี่ยครับ ก็ใส่ให้มันขันเข้าไปเยอะๆหน่อยครับเผื่อว่าเราขันล็อกด้านบนมันจะง่ายครับ ตัวนี้ล็อกมันจะล็อกลักษณะนี้ครับเราขันขึ้นมาก็จะ ขยับขึ้นมาครับแล้วก็จะ ล็อกกับตัว เนี่ยครับที่เราใส่เข้าไปตรงนี้ครับ ก็แน่นครับไม่มีปัญหาครับไม่ค่อยมีปัญหาครับ จักรยานทั่วไปก็ล็อกกันแบบนี้ครับ นะครับ เราก็จะมีที่ รูขันอยู่ด้านบนนะครับ ใช้ปากตายก็ได้ใช้แหวนน่าจะดีครับเป็นเบอร์12ถ้าปากตายเราจะต้องคอยกลับไปกลับมาครับตรงนี้ครับนะครับ ประแจปากตายก็จะงอลักษณะนี้ครับเราต้องคอยกลับไปกลับมาครับเพื่อเราจะได้ขัน เข้าได้แบบสะดวกครับ แต่ทางที่ดีก็เป็นแหวนน่าจะง่ายกว่าครับตอนแรกผมก็ใช้เป็นปากตายครับ ตอนหลังถึงมารู้ครับว่าใช้แหวนแบบนี้ครับง่ายกว่ากันเยอะครับ ไม่ต้องเลยหาจังหวะครับ นะครับเป็นเบอร์12ก่อนนี้เป็น เติมลมครับ น่าจะปล่อยลมทิ้งตอนที่ขนส่งมาครับ ก็เห็นแม้แต่ รถบรรทุกใหญ่ๆที่เขาใส่รถบรรทุกมาครับก็จะมีการปล่อยลมหน้าอยู่แล้วครับ ก็เราต้องยกนิดนึงครับว่าเป็นยางที่ไม่มียางในครับ ถ้าเราปล่อยให้มันแบนแบบนั้นครับเติมไม่ขึ้นนะครับ ก็จะมีรูออกตามขอบ <coughs> ก็เป็นยางขนาด2 นิ้วครึ่งครับ คูณ14ครับขอบ14ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของยาง ก็พูดง่ายๆถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ 2.50 นั่นแหละครับ ตัวนี้จะมีการล็อกมาลักษณะนี้ครับสายเบรกหน้าครับ ก็เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ครับ เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ไอ้ตัวดัมเบรกครับ
รถจะนี่ไปมาอย่างเงี้ย อืม อืม
ตัวโช้คก็ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ครับน่าแข็งทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เป็นทางลาดยางเรียบๆก็ไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้จะเป็นไอ้ พนักพิงครับด้านหลังครับ ก็ใส่ ไอ้ตัวด้านที่เป็นที่เราพิงนะครับ ไปก่อนครับโดยการล็อกน็อตครับ นะครับล็อกน็อต ตัวนี้ล็อกน็อตช่วงแรกครับแต่มันมี2อันประกบกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นอีกตัวนะครับซึ่งก็จะ น็อตก็จะใส่จากตัวที่เราใส่ไปแล้วครับ มาทะลุออกมาครับเพื่อว่าล็อกให้ติดกับ ตัวที่เราใส่ไปก่อน ตัวนี้เป็นลักษณะเหมือนกับก็จะแต่งให้มันสวยขึ้นนะครับพูดง่ายๆครับนี่ครับ ก็ไอ้ลุลาครับ V8 ตัวนี้ครับ ก็จะมีครบครับ ไฟเลี้ยวครับ ซ้ายขวาครับทั้งหน้าทั้งหลังครับแล้วก็ แตรครับ ไฟหน้าครับมีหมดครับ ตัวนี้เป็น บังโคลนหลังครับ ก็จะมีการ เหมือนประกอบไม่เสร็จครับหรือว่าอาจจะมีเป้าหมายอย่างอื่นเกี่ยวกับการขนส่งผมก็ยังไม่แน่ใจครับก็ขันทั้งสองด้านครับให้แน่นครับ นี่ครับ สำคัญครับเห็นหลายคนซื้อมาแล้วก็ทำเกลียวรูดเกลียวหวานไปเรียบร้อยครับ ก็ ไอตัวที่มีสัญลักษณ์ตัว L ครับ ก็จะอยู่ ไอ เดี๋ยว ไอสัญลักษณ์ตัว L ก็จะอยู่ด้าน ซ้ายครับ แล้วก็หมุนเข้าด้านซ้ายเหมือนกันครับ นะครับสัญลักษณ์ของตัว L ครับ อยู่ด้านซ้ายแล้วก็หมุนซ้ายครับ สัญลักษณ์ของตัว R ครับ อยู่ด้านขวาแล้วก็เป็นเกลียวขวาครับ นะครับเกลียวขวาครับ ก็ไอตัว R ครับเดี๋ยว ดูครับผม นี่ครับ หมุนเกลียวครับไปทางด้านขวาครับ นี่ครับก็เป็นตัว R นะครับก็จะอยู่ ไอ้ด้านขวาครับด้านขวาของตัวรถนะครับ แล้วก็หมุนเข้าด้านขวาเหมือนกันครับหมุนเกลียวเข้าด้านขวา ที่เป็นตัว L ครับ อยู่ด้านซ้ายครับ แล้วก็หมุนเกลียวก็เข้าด้านซ้ายเหมือนกันครับ ขวาเกลียวขวาครับซ้ายเกลียวซ้ายครับ R ขวาครับ L ซ้ายครับ ซ้ายก็หมุนเข้าซ้ายครับขวาก็หมุนเข้าด้านขวา ก็ยังงงครับเพราะว่า เกลียวค่อนข้างละเอียดครับแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะ รูดง่ายครับเกลียวครับถ้าหมุนเข้าไม่ดีครับ ตัวนี้จะเป็น แบต ก็เป็นแบต12 โวลต์4ลูกครับ ต่อกันแบบอนุกรมครับก็จะได้อยู่48 โวลต์ครับ ก็ต่ออนุกรมครับ2ให้ได้24 โวลต์ก่อนครับต่ออนุกรม2ลูกครับแล้วก็เอา2ลูกมาอนุกรมกันอีกทีครับเอา24 โวลต์ กับ24 โวลต์มาอนุกรมกันอีกทีนึงครับก็จะได้เป็น48 โวลต์ครับ ก็ต่อแบบอนุกรมก็คือต่อ บวกไปลบครับ ก็คือแดงๆบวกครับสีน้ำเงินก็เป็นขั้วลบ ก็ แบตเตอรี่12 โวลต์นะครับ4ลูกครับเราก็จะต่อให้ได้12 โวลต์เหมือนเดิมก็ได้ครับหรือต่อให้ได้24 โวลต์ก็ได้ครับหรือจะต่อให้เป็น48 โวลต์ได้หมดครับ ตัวนี้จะเป็นหูกระจกครับ ก็ผมก็เพิ่งจับเป็นครั้งแรกครับ ก็ใช้งานในหมู่บ้านครับก็น่าจะใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ ชาร์จแบตครั้งหนึ่งก็ วิ่งได้ 50-60 กิโลครับ นี่ครับก็กระจกก็จะ ปรับ เหมือนกับตรงๆมาครับเราจะต้องปรับให้มันได้ตำแหน่งครับ โดยการหมุน กลับลงมาอีกด้านหนึ่งครับ นะครับเห็นบางคนใส่ เห็นหลายๆคนใส่ครับในคลิปใน YouTube ก็ ใส่มันทั้งตรงๆแบบนั้นนะครับไม่ได้กลับตำแหน่งมันก็มองไม่ค่อยชัดครับ ก็ในกระจกก็จะมี ไฟเลี้ยวครับอยู่ครับก็จะมีสาย ให้เราจับมาต่ออีกทีนึงครับ นี่ครับ ก็ หลักการง่ายๆครับขั้วลบก็ ไม่สีดำก็สีเขียวครับ นี่ครับถ้ามีสีดำกับสีเขียวอยู่คนละด้านก็เอาต่อกันเลยครับส่วนใหญ่จะเป็นขั้วลบครับ ไอ้สีน้ำเงินสีเหลืองครับหรือสีอื่นๆครับก็จะเป็นขั้วบวก ก็บางที เขาก็จะเน้นแค่เรื่องของขั้วลบครับ คือเขียวกับดำครับ นี่ครับ ขั้วบวกมีถึง3สีครับ ด้านนี้ง่ายหน่อยครับก็มี ไอ้ดำคู่กับเขียวแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วก็สีน้ำเงินก็จับใส่กันไม่มีปัญหาครับ นี่ครับก็ ฟิวก็จะ ไม่ได้เสียบมาให้ครับ ถ้าเราเสียบก็มันแบตมัน48 โวลต์ครับก็เสียบเข้าไปก็จะมีเสียง spark ดังค่อนข้างจะแรงหน่อยครับบางคนก็ตกใจครับ นี่ครับก็อาจจะเป็น แผ่นด้านบนอาจจะกดอยู่ก็ได้ครับตรงนี้ครับมันรู้สึกว่าจะ วางตำแหน่งฟิวครับมาค่อนข้างจะสั้น นี่ครับก็จะ มีรีโมทครับก็จะ มีปุ่มสายฟ้าครับปุ่มปลดล็อกและก็ปุ่มล็อกครับ ปุ่มสายฟ้าครับก็กด2ทีครับก็จะ สามารถจะ เครื่องก็จะทำงานได้ครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ ลูกกุญแจครับ ไฟเลี้ยวสัญญาณไฟเลี้ยวดังครับ ชนิดที่ว่า เลี้ยวแยกนี่ครับแยกหน้าก็ยังได้ยินอยู่เลยครับ แล้วก็ที่เบรกครับก็จะมีเหมือนเป็นสวิตช์อยู่ครับ นะครับก็เวลาเราบีบเบรกครับ ไฟก็จะหยุดจ่ายไปมอเตอร์ครับ เบรกจะมีอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังครับ ไอตัวที่ผมกดนี่ก็เป็นตัว เหมือนกับเกียร์ครับมี ระดับความเร็วครับ1 2 3ครับ แต่ว่าคงไม่จำเป็นนะผมว่าอยู่ในเลข3นะ ก็ยังไม่ค่อยไวเท่าไหร่ครับนี่ครับเป็น เหมือนสวิตช์ตัดไฟครับเวลาเราบีบเบรกครับ ไฟก็จะหยุดจ่ายไปที่มอเตอร์ครับ ทำให้มอเตอร์หยุดทำงานครับ ก็อยู่ทั้งสองด้านครับทั้งหน้าและหลังนะครับ นี่ครับ เป็นไอตัวสวิตช์ หยุดการจ่ายไฟครับ ในขณะที่เราบีบเบรกครับ นะครับเดี๋ยวเราไป ลองกันครับว่า จะขี่ได้ประมาณไหนครับ ก็เปิดสวิตช์ครับก็สามารถที่จะ บิด คันเร่งไปได้เลยครับ ก็พอเราเปิดสวิตช์ครับก็ไฟก็ จะออกเหมือนกับเป็น ผมไม่เข้าใจก็ ตรงกลางน่าจะเป็นไฟสูงนะครับ ด้านข้างน่าจะเป็น ไฟต่ำอะไรประมาณนี้ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปลองขี่กันครับ แรงดันลมก็ เติมอยู่ที่ประมาณ33ถึง31อะไรประมาณนี้ครับก็น่าจะใช้ได้ครับ ทั้งหน้าและหลังครับ นะครับก็ ไปลองกันครับ ก็เปิดสวิตช์ครับแล้วก็ บิดขี่ไปได้เลยครับ ทาง แถวหน้าบ้านผมก็ค่อนข้างจะ ชันพอสมควรครับ ก็น่าจะ เหมือนกับสเปคที่กำหนดไว้ครับผมว่าน่าจะอาจจะเกิน30องศาด้วยซ้ำไปครับ ก็บิดได้ไม่ไวเท่าไหร่ครับน่าจะอยู่ 20-30 กิโลต่อชั่วโมงแค่นั้นนะครับ แต่ก็ไปได้เรื่อยๆครับ
7,000 กว่า
ไฟฟ้าอย่างเดียวเลยนะ มันใช้ได้นานไหมครับ
เนี่ยถึงร้องเนี่ย
อ๋อเพิ่งเอามาล่ะ
<laughs> เดี๋ยวอยากร้องแล้วก็อยากจะมาศึกษาด้วย
อ๋อ เออ ครับ วิ่งสัก50ถึงได้อยู่นะ
บ่เกิน45เพราะว่ากฎหมายบังคับ ถ้าเกิน45หมายถึงว่าบ่ใช่จักรยานละจะต้องอยู่ในระบบจดทะเบียนน่ะ
อ๋อนี่จักรยาน ยังไม่ซื้อ
ถ้าบ่มีตีปันกับว่าอยู่ในจักรยานจะเป็นสกูตเตอร์สกูตเตอร์นี่วิ่งตามท้องถนนบ่ได้ละ
เออ ต้องเอารถไฟเข้าถึงเนาะ
<laughs> ลอง 7,899 บาท สั่งจากลาซาด้ามา <laughs>
ถ้ามันได้สัก ขับ ทุกวันได้สัก2-3 วันก็โอเคนะ2-3 วันชาร์จ2-3 วันชาร์จอะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะโอเคอยู่
นี่ไม่คอแล้ว
<laughs>
ก็ประเภทแม่บ้านครับไปจ่ายตลาดอะไรประมาณนี้ครับ ก็น่าจะใช้ได้ครับ ประหยัดน้ำมันครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ ก็มอเตอร์ขนาด350วัตต์ครับวิ่งได้ไม่น่าเกิน40กิโลต่อชั่วโมงครับ ก็ ข้อกฎหมายต่างๆเดี๋ยว คลิปต่อไปครับผมจะ เอา รายละเอียดที่เท่าที่ผมรู้ครับมาให้พวกเราได้ ดูกันก่อนที่จะตัดสินใจซื้อครับทั้ง จักรยานและก็ มอเตอร์ไซค์ครับที่ใช้ไฟฟ้าครับ ก็ขี่ ไปเรื่อยๆครับก็ไม่ รีบร้อนไปไหนครับ ก็ถือว่าขี่สนุกพอสมควรครับของเสียงก็ เงียบ ก็จะซื้อให้ แม่บ้านนะครับ ไป ขี่ตามในหมู่บ้านครับไปพวกใจตลกตลาดอะไรประมาณนี้ครับ ก็แถวบ้านผมก็ยัง ก็เห็นอยู่บ้างครับแต่ไม่มากครับ นานๆจะเห็นคันหนึ่งครับแถว ทั้งตัวอำเภอแล้วก็ตำบลแถวนี้ครับไม่ค่อยเห็นนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ